ฉะนั้นพี่น้องครับ ในสวนสวรรค์นั้น มีบ้านมีคฤหาสน์แล้ว มีปราสาท หรือคฤหาสน์ในสวนสวรรค์เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นสร้างไว้ นะครับเพื่อต้องการที่จะให้หัวใจของเขานั้นมีความสุขมีความสำราญกับสิ่งที่อัลลอฮ์มอบให้อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวในซูเราะห์เตาบะห์บอกว่า วะอะดัลลอฮุลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตญันนาตินตัจรีมินตะฮติฮัลอันฮารุคอลิดีนฟีฮาวะมะซากินะฏอยยิบะฮ์ วะมะซากินะฏอยยิบะฮ์ฟีญันนาติอัดวะริฎวานุมินัลลอฮิอักบัรซาลิกะฮุวัลฟาวซุลอะซีม พี่น้องครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอัลลอฮ์เนี่ยได้สัญญาไว้ คำมั่นสัญญาของอัลลอฮ์ที่มีต่อบรรดาผู้ศรัทธาทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิง ซึ่งอะไรครับสวนสวรรค์ที่มีแม่น้ำหลายสายไหลผ่าน นะครับอยู่เบื้องล่างนะครับสวรรค์แต่ละชั้นพี่น้องครับก็จะมีแม่น้ำหลายสายไหลผ่านอยู่เบื้องล่าง สวรรค์มีเป็นร้อยชั้นพี่น้องครับแต่มี อะไรครับมีอยู่8ประตู8บานนะครับ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าคำมั่นสัญญาของอัลลอฮ์ที่มีต่อบรรดาผู้ศรัทธาผู้ชายและก็ผู้หญิงคือสวนสวรรค์ที่มีแม่น้ำหลายสายไหลผ่าน และในนั้นพี่น้องครับมีอะไรว่ามาซากินะตอยยิบะ ในนั้นนะครับ อัลลอฮ์ยังสัญญาว่าจะมีเคหะคฤหาสน์นะครับจะมีสถานที่เคหะที่ดีในสวนสวรรค์ เป็นสวรรค์อันสถาพรสำหรับพวกเขาทั้งหลายและครับและสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นพี่น้องครับวะริฎวานุมมินัลลอฮิอักบัร พวกเขาเหล่านั้นจะได้รับการชื่นชมยินดีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คืออะไรครับซาลิกะฮุวัลฟาวซุลอาซีมนี่เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อัลลอฮฺอักบัรพี่น้องครับ อัลลอฮ์สัญญากับเรา ถ้าเราเป็นคนอะไรครับเป็นผู้ศรัทธา ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เราได้สวรรค์แล้ว เราได้ความดีแล้วอัลลอฮ์จะเตรียมคฤหาสน์ เคหสถานอันยิ่งใหญ่ให้กับเรานะครับและนี่สิ่งที่เราจะได้รับคำชมเชยจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นการได้รับชัยชนะที่ใหญ่หลวงมากพี่น้องครับ และพี่น้องผู้ศรัทธาครับ แน่นอนเหลือเกินว่าในสวนสวรรค์นั้นระดับขั้นของชาวสวรรค์แต่ละคนนั้นจะได้อยู่ไม่เหมือนกัน เราทำความดีมาก เราก็จะได้อยู่ สวรรค์ชั้นสูงๆเราทำความดีน้อยเราก็จะได้อยู่สวรรค์ชั้นต่ำๆนี่ขึ้นอยู่กับคุณงามความดีที่เราทำพี่น้องครับ อัลลอฮ์บอกว่าอะไรครับวะอิซารอไอตะซัมมะรอไอตะนะอีมะวะมุลกันกะบีรออัลลอฮ์บอกว่าและเจ้ามองไปยังณสถานที่นั้น เจ้าก็จะเห็นความสุขและอาณาจักรอันกว้างใหญ่ไพศาลอันยิ่งใหญ่อัลลอฮ์บอกว่าเวลาเจ้าเข้าสวรรค์และได้มองไปยังในสวนสวรรค์นั้นเจ้าก็จะได้เห็นความสุขความสำราญความอิ่มเอิบและสวนสวรรค์อันกว้างใหญ่ สุดลูกหูลูกตาพี่น้องครับหะดีษบทหนึ่งพี่น้องครับที่พูดถึง บุคคลหนึ่งที่เขาได้รับสถานะสูงส่งมาก มันห่างราวกับ ดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้า นะครับมันยิ่งใหญ่มากพี่น้องครับหะดีษบทหนึ่งรายงานจากท่านไซด์อัลคุดรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อินนะอะฮลันญันนะห์ นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอินนะอะฮลันญันนะห์นบีบอกว่าแท้จริงแล้วชาวสวรรค์ต่างก็มองไปยังชาวปราสาทสูง อะฮลัลกุรุฟ อะฮลัลกุรฟนะครับมองอะไรครับชาวสวรรค์เนี่ยต่างก็มองไปยังชาวปราสาทสูงที่มันอยู่สูงมากพี่น้องครับมันอยู่สูงเนี่ยเหนือพวกเขาเนี่ยนะครับคนที่อยู่ชั้นต่ำเนี่ยบอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเล่าในหะดีษนี้บอกว่า เมื่อชาวสวรรค์นะครับมองคนที่อยู่สูงเนี่ยอยู่บนปราสาทอันสูงตระหง่านเนี่ย นะครับมันมองเปรียบเสมือนราวกับการเห็นดวงดาวที่อยู่ทางทิศตะวันออกและทิศตะวันตกมันสูงมากพี่น้องครับเขาทำอะไรมาทำไมเขาถึงได้สถานะที่สูงส่งเปรียบเสมือนกับเรายืนมองดวงดาวที่อยู่บนชั้นฟ้า ทางทิศตะวันออกและทิศตะวันตก พี่น้องครับหะดีษบทนี้เป็นการบอกให้เราได้รับรู้ว่า อะไรที่จะทำให้เรานั้นได้รับสวรรค์ชั้นสูงส่งนะครับชั้นสูงส่งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาชั้นที่สูงตามที่ตัวบทที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้นบีบอกว่า กอลูยารอซูลุลลอฮ์ มีคนถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าไอสถานะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวมานั้น มันหมายถึงสถานะของบรรดาอัมบียะห์บรรดานบีใช่หรือไม่ นะครับพี่น้องครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า นะครับ สิ่งที่พวกเขาได้รับในสถานะอันที่ตรงนั้นนั้น ฉันขอสาบานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ที่มีชีวิตอยู่ในกำมือของอัลลอฮ์นะครับมันยังเป็นสำหรับบรรดาคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และบริสุทธิ์ใจต่อศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าสถานะ ความ ประเสริฐของบุคคลหนึ่งที่เขาจะได้รับเปรียบเสมือนราวกับดวงดาวที่มองจากท้องฟ้าที่มันเปล่งแสงระริบนะครับเปล่งแสงระยิบระยับนะครับที่อยู่บนท้องฟ้าเวลาเรามองนะครับมันห่างกันขนาดนั้นพี่น้องครับ เขาทำอะไรมานบีบอกว่าบะลาวัลลซีนัฟซีบิยะดิ ริจาลุนอามานูบิลละห์วะซัดดะกุลมุรสลีน สองอย่างเองครับพี่น้อง สถานะอันสูงส่งและสวนสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่ที่เราจะมอบให้ราวกับดวงดาวที่เรามองไปยังท้องฟ้าเนี่ย มันห่างกันมากพี่น้องครับ อีมานต่ออัลลอฮ์ อามานุบิลละห์พี่น้องครับอีมานศรัทธาต่ออัลลอฮ์ วะซัดดะกุลมุรสลีนและเชื่อฟังด้วยกับความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สองประการพี่น้องครับ เราพูดง่ายนะครับ แต่การอีหม่านต่ออัลลอฮ์เนี่ยนะครับพี่น้อง มันยิ่งใหญ่มาก อีหม่านในทุกเรื่อง อีหม่านต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์วันฟื้นคืนชีพนะครับเรื่องการสอบสวนในวันกิยามะห์ และทุกอย่างที่อัลลอฮ์กำหนดเราจะต้องศรัทธาทั้งหมด เมื่อเราศรัทธาแล้วพี่น้องครับตามบทบัญญัติของอัลลอฮ์เราจะต้องเชื่อฟังนบีด้วยกับความบริสุทธิ์ใจในการปฏิบัติคุณงามความดีด้วย เชื่ออัลลอฮ์เชื่อกุรอานปฏิบัติตามสุนนะห์แบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสถานะที่สูงส่งเปรียบเสมือนกับการมองอย่างดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้า ฉะนั้นพี่น้องครับนี่คือลักษณะหนึ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ว่าคนที่อีหม่านต่ออัลลอฮ์และเชื่อฟังนบีด้วยกับความบริสุทธิ์ใจแล้วพวกเขาเหล่านั้นจะได้รับตำแหน่งในสวนสวรรค์อันสูงส่งเทียบเท่ากับบรรดานบีเลยด้วยซ้ำ